วันนี้เราจะมาถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอล สารสัมพันธ์ธนานุเคราะห์นะครับ ระหว่างทีมผู้บริหารกับ ผู้จัดการนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งสองทีมก็กำลังพร้อมกำลังอบอุ่นร่างกายอยู่วอร์มนะครับ คาดว่าสีฟ้าเป็นรองเล็กน้อย เป็นรองเล็กน้อย สีส้มต่อป-5สีส้มป-5
ไม่ได้ดูสี อ้ำลงไปอ้ำ เออได้ชุดสองแล้วไปก่อนเลย ยังไม่ครบอ่ะครบยัง คนนึงอ้ำลงไปก่อนเลย
ตอนนี้กำลังเช็คสนามอยู่นะครับ ไลน์แมนกำลังหาเดี๋ยวไลน์แมนกำลังไปตามไลน์แมนกับกรรมการอยู่ กรรมการพร้อมแล้วครับแต่ไลน์แมนตอนนี้กำลัง ดูไลน์แมนอยู่ ใครอะ <laughs> ติดคุกเหรอ ขณะนี้กรรมการ ได้พร้อมแล้วนะครับ กรรมการคณะกรรมการพร้อมแล้วนักฟุตบอลพร้อมทุกตำแหน่งกำลังเช็คอยู่ นับตัวนิดนึงนับตัวนับตัว นับตัว เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยให้บอลลงก่อนก็ได้
นี่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอากล้องไปเดี๋ยวเอากล้องไปจับหลังโกน้องนุ่นนะเดี๋ยวยิงเรายิงเละเอาไง
อามเลยป่ะลงไปเลย
เดี๋ยวเอากล้องไปจับหลังโกนี่เลยเพราะเดี๋ยวเรายิงเละ
ไม่มันแปลทั้งโกนี่ แหละชิ้นมันจะได้สนุก
ใช่ผมไม่ซีเรียสผลเลย
ให้เขาเหนื่อยไปก่อนเพราะเขาอยากเล่นก่อน
เออ
ให้พวกนี้เล่นไปก่อนไง
ใช่ใช่
มันจะได้บอลมันได้ งั้นเดี๋ยวมันขี่กันใช่
เข้าใจ
พวกพี่ตาอยากลงก่อน
นี่ผมก็เลยเอาแต่ดูก็ไม่เป็นไอ้คุยก็เล่นไม่เป็นพี่ทิวก็เล่นไม่เป็นโจ้ก็เล่นไม่เป็น
กันนั่นแหละ อย่างเงี้ยแหละ
ก็มีไอเดียแบบที่เอาลง
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคน
นักกีฬาภูทรนะครับ
พี่เหยียบเขาหน่อยเหยียบเขาหน่อย
นอนในยิงก็ดีแล้ว ผู้จัดการครับผู้จัดการ
พี่ออสพอแล้วเร็ว
ดูแลพนักงานหน่อยครับผู้จัดการ
ๆโอเคครับ
ครับ ต่อผู้จัดการนานๆครับผู้จัดการนานลูกน้องเก่าไม่ไหวแล้วครับ ตอนอยู่ในสนามนะครับ ทำหนังสือเลยครับ
บรรยากาศภายรอบๆนะครับ คือตัวสำรอง ตัวสำรอง ตัวนี้จัดมากตัวนี้จัดมาก ที่จัด มากเลยตัวนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
อยู่ริมสนามนี่ระวังนะครับ นักบอลเบรกไม่อยู่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรตะกายวะตะกายอะไรวะน่ะ ตะกายอะไรตะกาย